อุ้ย โดน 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 นี่ นี่ ดู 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 อุ้ย โตครับ โต แหม โดนรัวๆ จริงๆ ครับ นี่ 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 อุ้ย อยู่ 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 โอ้ย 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 สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ปักเบ็ดในลำห้วยลำธารในป่าลึกนะครับผม ก็ช่างณเดชน์มาปักไว้เมื่อวานเย็น 10 คันครับ เหยื่อปลากระดี ก็เดี๋ยววันนี้เช้านี้ตามไปลุ้นด้วยกันครับผม จะโดนหรือไม่โดน หมายนี้ก็ยังเด็ดเหลือเกินนะทุกคน มาซ้ำก็ยังพอได้ตัวชุ่มๆ อยู่ครับ ลงน้ำแต่เช้าอีกแล้วครับ หนาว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  <laughs> โอ้ เย็นยะเยือกเลยครับ น้ำในลำธารนี่ใสแจ๋วเลย เฮ้ย คันนี้ทุกคน คันนี้ ปลายคันโดนดึงโน้มมาหน่อย เห็นไหม เฮ้ย มีลุ้น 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 เอา เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม โดนดึงเข้าไปตรงเพิงไม้รากไม้ครับเนี่ย อุ้ย อยู่ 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 โอ้ย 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 นี่ โอ้ย โอ้ย กระสงใหญ่ครับ แม่ ตัวแรกก็งามๆ เลยนี่ทุกคน โอ้โห สุดๆ ครับนี่ ต่อไปคันนี้หลุดนะครับ สายเบ็ดขึ้นมาพันอยู่นี่ หมายนี้มันเป็นหมายป่าลึกอะครับทุกคน เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่เขาไม่อนุญาตให้เราขึ้นกลางคืนนะ เพราะฉะนั้นการปักเบ็ดเราก็เลยไม่ได้กู้กลางคืนนะครับ ปักเย็นแล้วก็กู้เช้า ก็จะมีบ้างครับที่ปลาติดแล้วขึ้นมาไม่ทันมันก็หลุดนี่ อ่ะ คันนี้ยังไม่ได้ครับ จุดต่อไปคันนี้ครับนี่ อุ้ย โดน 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 นี่ นี่ ดู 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 อุ้ย ปลายคันจุ่มน้ำเลยทุกคน อุ้ย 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 ปรากฏ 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 อุ้ย โตครับ โต นี่ โอ้โห กดเหลืองไซส์งามๆ ว้า โอ้โห ดูแต่ละตัว ปลากดตวง กระสงตวงนะครับทุกคน ต่อไปคันนี้โดนครับ มาต่อด้วยคันนี้นะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว นี่ อุ้ย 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 ลากขึ้นบกก่อน นี่ ปรับครับ โอ้โห ดู กดตัวใหญ่ๆ งามๆ ดีเกินครับนี่ แม่ เต็มกำอ่ะ ปลากดเหลืองนะครับผม ต่อไปคันนี้ก็กัดนะครับเนี่ย ด้วย ฮุบทีเดียว เบ็ดพันอยู่ปลายเนี่ยครับ เนี่ย แม่ ปลาหมายแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยได้เจอเบ็ดครับ แทบไม่ค่อยได้เจอเบ็ดอ่ะ มันจะกัดเบ็ดง่ายแล้วก็เยอะครับ แม่ เสียดาย เสียดาย คันนี้ไม่ติดนะ ดู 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 ต่อด้วยคันนี้นี่ โดนแล้วนี่ อุ้ย มา ตัวที่สี่ครับนี่ อุ้ย ปลากด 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 อุ้ย แม่ เดี๋ยว เดี๋ยว คันนี้ปักอยู่กลางทุ่งเลยนะ เดี๋ยวต้องลากไปแตะฝั่งก่อนครับ อุ้ย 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 โอ้ย ปลากดไซส์งามๆ นี่ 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 ลากขึ้นฝั่งก่อน ตบครับ เอา แม่ โอ้โห ดูไซส์แต่ละตัว แต่ละตัวนี่บอกสวยๆ ครับ คันนี้ก็โดน คันนี้ก็โดนทุกคน นี่ อุ้ย ปลากด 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 แม่ โดนอีกแล้วครับนี่ ตัวที่ห้าแล้วทุกคน ห้าแล้วนะ เล่นน้ำลุยน้ำเช้าๆ จะหนาวหน่อย แต่ว่าปลาติดดีอย่างนี้ก็มันกันแล้วครับ ต่อไปคันนี้ คันนี้โดนนี่ครับทุกคน โอ้โห ดูมันพันสายล่อยเหลือสั้นจุ๊จูเนี่ย แม่ ปลากด ปลากดไซส์สวยอีกแล้วครับผม แม่โดนรัวๆจริงๆครับ นี่นี่ โอ้ย เอา นี่ ตัวสวยๆอีกแล้วครับผม นี่ เห็นไหม เนี่ย <laughs> ดูเว้ย สายมันพันเกลียวจนสายล่อยนะครับ เอา โอ้ บวกอีกหนึ่ง คันนี้คลิปที่แล้วเนี่ย โดนไปหนึ่งตัวนะครับ ปักอยู่กลางทุ่งนี่ <laughs> แม่คลิปนี้โดนครับ แต่ว่าหลุด ต่อไปคันสุดท้ายนะ อุ้ย นู่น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  เห็นแล้วดำๆ โอ้โห ทุกคนเหลือจะเชื่อครับ ปักเบ็ด 10 คัน กัดทุกคันเลยอะ แม่ หมายนี้ดุเหลือเกิน ชุมเหลือเกินครับนี่ อึ๊บ นี่อ่ะ โอ้โห แหม สุดๆครับ นี่ เอา โอ้โห ต้องบอกว่าโคตรหมานนะครับทุกคน เนี่ย ตัวนี้ปลากระสงนะ แหม บวกมาอีกหนึ่งตัว ดูผลงานนะครับนี่ ออกมาจากป่ากลับมาบ้านแล้วนะทุกคน มา วันนี้โคตรหมานเลยครับนี่ แหม ดู เบ็ด 10 คันนะ โดนกันมาเท่าไหร่ สอง สี่ หก เจ็ดตัวครับ และที่สำคัญ เบ็ด 10 คันมันกัดทุกคันเลยทุกคน โอ้โห ถือว่าหมานสุดๆครับ นี่ ปักเบ็ด 10 คัน <laughs> ได้มาเจ็ดตัวนี่ แม่ บางตัวก็มีตายบ้างแล้วนะ นี่ นี่ กระสงใหญ่ ปลากดนี่ ดูตัวนี้ เอา แม่ ได้กับข้าวมื้อใหญ่ๆกันอีกแล้วครับ ใครชอบงานปักเบ็ดในป่าลึกเนี่ย ก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างณเดชน์ด้วยนะครับผม